ครับแล้วพบกันในช่วงที่2นะครับกับรายการ WHITESHOP.TV กับผมริสกีอับดุลรอมานนะครับและในวันนี้ไม่ใช่ในวันนี้สิต้องบอกว่าในตอนนี้นะครับในช่วงที่2ของเรานี้ก็มีแขกรับเชิญนะครับนั่นก็คือคุณตั้มอามัดโมมินนะครับที่จะมานั่งเสวนากับเราในวันนี้ในเรื่องของตัวฮับปะตุสซาดะนะครับและท่านใดที่มีปัญหาอยากที่จะสอบถามนะครับก็ขอเชิญได้ที่เบอร์สดเบอร์ตรง 027354935 และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปพบกับคุณตั้มอามัดโมมินกันเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผม ไม่ได้มานานเลยนะพี่ตั้ม
นานเลยครับนานเลยโอ้โห
หายไปเลย
เห็นหน้าตัวเองในทีวีแล้วรู้สึกว่าตัวเองอ้วนมาก
<laughs> เห็นนะ ครับ อัลฮัมดุลิลละ
<laughs> อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับพี่ตั้มกับเรื่องของสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอากาศหนาวหนาวเพิ่งจะผ่านมานี่ย่างเข้าสู่ช่วงของอากาศร้อนแล้ว
ยังไง ครับ ครับ อืมอืม
แล้วก็ ในร่างกายของคนเราเนี่ย
มันก็ปร
บางทีปรับไม่ทัน
ับตัวไม่ทันยิ่ง ปีนี้รู้สึกจะหนาวผิดปกติด้วยนะหนาวมากเลยแล้วก็เนี่ยเข้าร้อนผมก็ดูแล้วท่าทางจะร้อนมากเหมือนกัน
ครับ ใช่เพราะว่า จากที่ได้ดูตามข่าวเนี่ยตอนนี้แม่น้ำโขงก็แห้ง
อืม
แล้วชาวนาที่ทำนาปรังกันเนี่ยก็เริ่มแย่แล้วเพราะว่าจีนเขาก็ปิดเรื่องของการ
ครับ ปล่อยน้ำนะ
ซ่อมแซมการปล่อยน้ำของเขาด้วยนะครับ
แนะนำอย่างนี้
ครับ
เวลา อากาศเปลี่ยนอ่ะ คือเราเองเนี่ยนะต้องดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายผมว่าการออกกำลังกายเนี่ยสำคัญนะ
ครับ
มุสลิมเราเนี่ยผมว่าน้อยกว่า คนอื่นๆแล้วก็มีเวลาไปกินบุญกันเยอะอะแต่เวลาออกกำลังกายน้อยมาก
ครับ อ่า
นะแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ย ผมก็พยายามจะทำให้ได้สัปดาห์ละครั้งสองครั้งก็ยังลำบากอยู่เลย
ครับ
นะฮะถ้าออกกำลังกายแล้วเนี่ยมันจะเป็นการป้องกันเขาเรียกป้องกันโรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามากับเราเนี่ยเยอะ
อืม ครับ
นะฮะเป็นด่านแรกเลยเนี่ยเราควรจะมีเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงของเรา
อืมนี่เลยครับคุณผู้ชมครับในวันนี้พอเรามาจั่วหัวในเรื่องของสุขภาพและอย่างที่ผมบอกและในวันนี้เองพี่ตั้ม
ครับ
ผมก็นะครับได้ เขาเรียกว่ามีเรื่องของกรดไหลย้อน
อืม
มีเรื่องของกรดไหลย้อนซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมาพูดถึงแล้วก็เป็นโรคยอดฮิตที่โดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศพี่ตั้ม
ครับ อืม
เป็นกันเยอะ
ครับ
พนักงานออฟฟิศนะครับแล้วก็ อาจจะเป็น มุสลิมเราก็เป็นกันเยอะนะครับในเรื่องของอาหารการกินพี่ตั้มอยากจะให้พี่ตั้มแบบ
ครับใช่ ใช่
อธิบายสักนิดนึงว่าไอตัวของกรดไหลย้อนเนี่ยพอมันเป็นบางคนเขาแสบจุกตรงลิ้นปี่ร้อนแล้วแบบว่าเลอออกมามีกลิ่นเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยว่า
ได้ ครับ อืม อืม
ว่าทำไมมันถึงแบบ แล้ววันนี้เรามีภาพ insert ด้วยเรามีภาพประกอบด้วยใช่แต่เดี๋ยวให้ฟังทาง
ผมคง ละ โอ้โห
คุณอมัดนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเดี๋ยวลองฟังคุณอมัดลองอธิบายนะครับแล้วลองฟังดูว่ามันเกิดจากอะไรแล้วในวิธีการนี้มันมีอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับผมก็คงอธิบายตามเขาเรียกตามประสบการณ์ดีกว่านะเพราะเราก็เป็นคนที่กินเยอะแล้วก็มีพรรคพวกเนี่ยทานกันเยอะนะฮะ
ครับ ครับ
หลักๆณปัจจุบันเนี้ยวิธีการทานของคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะไง
อืม ครับ
การทานของที่มีเป็นกรดเยอะของที่ทาน ในเวลาดึกๆนะฮะหรือว่า
อ่า
กินเยอะเกินความจำเป็นของร่างกายเนี่ยก็จะทำให้เกิด
ครับ
เรื่องของกรดที่มันดันขึ้นมาเคยคุยกับหมอโซแล้วถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นการผิดปกติของ
ครับนี่ อ่า
ตรงลิ้นปี่นะใช่ไหมตรงลิ้นปี่
ใช่ครับ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตรงหูรูด
อ่า
ตรงหูรูดของกระเพาะอาหาร
ซึ่งแปลกไหมล่ะ
ครับ
มันเป็นการผิดปกติแต่มัน สมัยก่อนไม่ค่อยมีใครเป็น
อืม
แต่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยคนจะเป็นกันเยอะแม้กระทั่งคน
ครับ
อายุน้อยๆก็จะเป็นนะเพราะว่าการกินอาหารนี่แหละที่เป็นตัวที่มาทำลายระบบของร่างกายไป
อ่า ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็เท่าที่รู้ คุณริสกีก็มีข้อมูลในเรื่องของพันธุกรรมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
พันธุกรรมมันยังไงอ่ะเดี๋ยวคุณริสกีมาว่ามาก่อนพันธุกรรม
คือ <coughs> ครับคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับจากการรายงานของงานวิจัยในเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับ
ครับครับ
พี่ตั้มก็มีการวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับคณะแพทยศาสตร์นะครับเขาบอกว่าคือไอ้โรคของกรดไหลย้อนเนี่ยพี่ตั้มมันเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินด้วยอย่างหนึ่งและอันดับที่2นะครับมันก็เป็นพันธุกรรมนะครับก็คือแบบเป็นการเหมือนกับ
อืม ครับ
DNA
อืม
ของพ่อหรือของแม่นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเองนั้นนะครับทำขึ้นมาทั้งสิ้นเลยนะครับก็อย่างที่บางตั้มได้พูดไปเมื่อกี้ตรงกับเอกสารของงานวิจัยเลยว่าการทานอาหารที่มากเกินไป
อืมอืม ครับ อืม
พอทานอาหารที่มากเกินไปปุ๊บการทานผิดเวลา
อ่า
พอการทานผิดเวลาปุ๊บมันจะทำให้ตัวหูรูดกระเพาะอาหารนะครับตัวหูรูดของกระเพาะอาหารเนี่ยนะเกิดการปิดเปิดไม่สนิทนะครับเดี๋ยวจะรบกวนทาง
ใช่ใช่
MCR ช่วยเปิดภาพที่2เมื่อสักครู่ฮะภาพที่เป็นหูรูดของกระเพาะอาหารเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ เนี่ยฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าทางซ้ายมือของคุณผู้ชมเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อหูรูดที่แข็งแรงมันจะปิดนะครับมันจะปิดเปิดมันจะปิดเปิดคือตามระบบเลยรับประทานอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็จะปิดเปิดตามระบบแต่ภาพที่2ขวามือที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นนั่นคือกล้ามเนื้อหูรูดที่มีความผิดปกติก็คืออะไรก็คือจะปิดไม่สนิทนะครับแล้วไอ้โรคกรดไหลย้อนเนี่ยก็คือกรดที่อยู่ในกระเพาะอาหารหรือบางครั้งถ้ามีอาการมากก็จะเขาเรียกว่าเกิดน้ำย่อยครับพี่ตั้มเกิดน้ำย่อยในลำไส้เนี่ยขึ้นมาด้วยฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยฮะ
อืม
ในกระเพาะอาหารของท่านภายในจะเป็นอย่างรูปขวามือเลย ก็คือหูรูดจะไม่ปิด พอหูรูดไม่ปิดปุ๊บอาการนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเจ็บบริเวณลิ้นปี่เหมือนกับเป็นโรคหัวใจ แต่บางคนนะครับเข้าใจผิดว่าตนเองนั้นเป็นโรคหัวใจ
อืม
แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่นะครับอาการนั้นจะเจ็บบริเวณลิ้นปี่ปวดท้อง แล้วก็มีอาการอย่างอื่นร่วมด้วย คือถ้าปล่อยไว้เป็นระยะเวลานานๆนะครับพี่ตั้มก็จะเกิดอาการอักเสบที่คอด้วยนะครับคอของคุณผู้ชมเนี่ยบางคนไม่รู้ตัวครับ คิดว่าตัวเองเป็นหวัด เพราะมันจะมีอาการเจ็บคอเพราะว่ากรดมันขึ้นมาไง
ครับ ครับ
พอมันมีอาการเจ็บคอปุ๊บก็ไปหาหมอนะครับเข้าไปนะเข้าไปก็เกิดขี้หูขี้ตานะครับไปหาหมอหมอก็จ่ายยามาก็คิดว่าเป็นไข้นะครับซึ่งอาการของกรดไหลย้อนคุณผู้ชมครับพี่ตั้มครับ
อ่า ครับ
มีอยู่3ระดับพี่ตั้ม
อ่ะว่ามาเลย
ระดับแรกเนี่ยคือระดับที่ไม่รุนแรง ไม่รุนแรงในที่นี้ก็คือระยะที่ไม่ได้แสดงอาการมากนักคือยังไงนะครับมีเพียงแค่อาการจุกแน่นบริเวณอก นะฮะคือกลืนลำบาก
ครับ
กลืนลำบากเป็นไหมพี่ตั้มบางทีถ้าคนเขาเป็น
ผมเนี่ยอาการกรดไหลย้อนถ้าผมเป็นเนี่ย
ครับ
ก็คือวันไหนกินดึก เช่นกลับบ้านสักทุ่มหนึ่งแล้วทานอาหารทุ่มถึงสองทุ่มเนี่ย
โอ้โห
แล้วขึ้นไปนอนเนี่ยวันนั้นเราจะรู้ตัวว่าจะเป็นก็จะนั่งสักพักหนึ่งหรือว่าขยับตัวสักหน่อย
ครับ ครับ
แต่ว่า เราก็คอยดูตัวเองอยู่แล้วว่าเออถ้าเรากินอย่างเงี้ยเป็นแน่คืนนี้เสร็จแน่อะไรเงี้ยก็จะปรับ
อืม อืม แล้วที่พี่ตั้มที่พี่ตั้มเป็นเนี่ยพี่ตั้มมีแน่นและจุกตรงหน้าอก
จบแน่นอนเลย
จุกตรงหน้าอกแน่นกลืนลำบาก
อ่า ใช่อ่ามันค่อนข้างแน่นแล้วก็แสบตรงเนี้ย
ครับในทรวงอกใช่ไหมฮะเนี่ยฮะอันนี้คืออาการที่ไม่รุนแรงนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เริ่มมีกลิ่นเปรี้ยวเป็นครั้งคราวเป็นไหมฮะ
ครับใช่ อ่า อืมอันนี้ยังไม่
คือมันเหมือนกับเรอขึ้นมา เหมือนอาการแบบเลอขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นแต่เป็นกลิ่นเปรี้ยวขึ้นมาก็คือกลิ่นของกรด
อืม ผมอาจจะอยู่ระดับหนึ่งอยู่ยังไม่ถึ
ระดับหนึ่ง <laughs> ไม่ถึง
งปานกลาง
นะครับแล้วก็
ถ้าแรงๆเลยเป็นไงเนี่ย
เดี๋ยวถ้าขั้นรุนแรงนะ คุณผู้ชมจะโอ้ฟังแล้วเดี๋ยวจะวิดวิว
อืม
นะครับเนื่องจากกรดเนี่ยมันไหลขึ้นมาบางท่านเนี่ยนะครับตาม รายงานของคณะแพทยศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าบางท่านเนี่ยถึงกับเรอขึ้นมาแล้วมีกลิ่นเปรี้ยวนะครับมีกลิ่นเปรี้ยวก็คือมันเนื่องจากกรดเนี่ยไหลย้อนไปที่หลอดอาหารบริเวณที่มีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับก็คือช่วงบริเวณตรงนี้นะครับขึ้นมานี่คือระยะที่ไม่รุนแรงอันดับที่2นะครับ ระดับปานกลางพี่ตั้ม ระดับปานกลางเนี่ยคุณผู้ชมครับในระยะนี้เองนะครับจะเกิดอาการบ่อยก็คืออะไรในบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการตลอดเวลาเลยนะครับสาเหตุก็มาจากกรดนี้มันไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารบริเวณหลอดอาหารเนี่ยตลอดเวลานะครับนี่คือปานกลางท่านต้องลองเช็คตัวเองนะฮะอันดับที่3ระดับรุนแรงเพราะกรดไหลย้อนนี่มี3ระดับระดับ รุนแรงนะครับก็คือเมื่อเป็นในระดับรุนแรงเนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการไอ เสียงจะแบบ เสียงจะแหบๆเล็กๆแบบ
อืม
มันจะเจ็บ นะครับและโดยเฉพาะเวลาท่านตื่นนอนมาเนี่ยพี่ตั้ม จะพบว่าพูดไปสักระยะหนึ่งด้วยเสียงค่อยๆแล้วก็แบบแหบลงแหบแหบลง
อืมครับ
มันจะแบบแหบลงแหบลงแล้วก็จะมีอาการแบบหอบโดยสาเหตุเนี่ยก็ยังก็ไม่พบนะฮะว่าเกิดจากอะไร
ครับ
นะไม่ได้เกิดแบบจากอะไรมานะฮะทั้งนี้ก็เพราะกรดไหลย้อนเนี่ยขึ้นไปถึงกล่องเสียงแล้วก็หลอดลม
อืมมันก็ไป
ในบางรายใช่
กัดกร่อนหน่อยนะเออ
กัดก่อนหน่อยเพราะมันเป็นกรดไง
ใช่ใช่
นะครับ และในบางรายเนี่ยก็อาจจะเกิดปอดอักเสบเลยพี่ตั้มเนื่องจากน้ำกรด
ครับ
เนื่องจากน้ำกรดที่มันอยู่ที่กระเพาะอาหารนะครับดังนั้นคุณผู้ชมครับนี่คือความมหัศจรรย์ เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างขึ้น
ครับ
ทำไมรับประทานอาหารเข้าไปแล้วกระเพาะอาหารนะครับกระเพาะอาหารเป็นสิ่งที่บอบบางแต่ทำไมถึง สามารถที่จะย่อยอาหารด้วยน้ำกรดในกระเพาะอาหารแล้วกระเพาะเราไม่พัง
อืม
อัลฮัมดุลิลละห์นี่เป็นความมหัศจรรย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้าง
บอกอย่างนี้ทางการแพทย์เนี่ยเขาพิสูจน์เขา
ครับ
วิจัยมาคือลำกระเพาะอาหารเนี่ยมันจะมีเซลล์ที่คอยผลัด
ครับ
ทุกๆ3 นาทีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำกรดที่มาย่อยอาหารนะย่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้กระเพาะทะลุได้
ครับ อืม
ถ้ากรณีปกตินะไม่สามารถทำให้กระเพาะทะลุได้เพราะกระเพาะเนี่ยจะสร้างผนังของ
ครับ
เนื้อเยื่อขึ้นมาทดแทนตลอดเวลา
อืม อืม
นี่คือการทำงานของกระเพาะ
ครับนี่ครับ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ตั้ม แบบ วงการแพทย์นี่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับคุณผู้ชมครับกับสิ่งที่มีอยู่บอกอยู่ในอัลกุรอานเกี่ยวกับเรื่องของวงการแพทย์เรื่องของดาราศาสตร์อะไรก็ตามแต่นะครับคุณผู้ชมดังนั้นนะครับในวันนี้เองนะครับบารากัสไซตูน
ใช่
ที่คุณผู้ชมนั้นได้ ว่า เขาเรียกว่าต้องเป็นสินค้าอันดับหนึ่งพอๆกันกับตัวฮับเลย
ฮาบะตุซอดาใช่ครับคือน้ำมันไซตูนก็อย่างที่บอกแหละมีกล่าวไว้ในฮะดิษ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ในอัลกุรอานหลายๆจุดนะที่พูดถึงความประเสริฐของไซตูน
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็ทางการแพทย์เนี่ยที่เขาเอามา ใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นการเคลือบกระเพาะอาหาร
ครับ ก็คือน้ำมันไซตูนเนี่ยเหรอครับ
ที่ใช้เนี่ย น้ำมันไซตูนเนี่ยครับเคลือบกับ
อืม
ถ้าผมเคยอ่านนะตัวฮาบะตุซอดาเนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะเอามาใช้เรื่อง
ครับ
ของตับเรื่องของน้ำเหลืองระบบน้ำเหลือง
ตับ อืม
ส่วนน้ำมันไซตูนเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของไตแล้วก็เรื่องของกระเพาะอาหาร
ครับ อื
แล้วก็เรื่องของผิวพรรณ
ม ครับ
เมื่อมันถูกใช้ร่วมกันเนี่ยมันก็น่าจะได้ในส่วนของ ในช่องท้องเนี่ยหลายๆอย่าง
ครับ
นะแล้วคราวนี้ ถ้าเราดูเวลาเขาทำดีท็อกซ์กันอะปัจจุบันนี้หลายๆที่เนี่ยเขาจะใช้น้ำมันมะกอกก็คือไซตูนเนี่ย
อืม ครับ
ให้ทานเข้าไปเยอะๆเพื่อให้มันไปล้างลำไส้ล้างอะไรต่ออะไร
อืม
วิธีเดียวกันเราการที่เราทานบารักัสไซตูนเนี่ยมันก็น่าจะไปเคลือบส่วนหนึ่งนะฮะไปเคลือบส่วนหนึ่งก็คือไปชำระล้างเมือกมันในลำไส้ในกระเพาะอาหารออกมา
ครับ ครับ
มันก็ทำให้จุด ที่ว่ามันเสื่อมอะจุดกล้ามเนื้อที่ไปติดตรงเนี้ย มันน่าจะทำงานได้ดีขึ้น
ก็คือใช่หูรูดใช่ไหมฮะใช่หูรูดที่ถ้าปกติมันก็จะปิดแต่ถ้ามันไม่ปกติมันก็จะเปิด
ใช่ มันไม่ปกติมันไม่มันเปิดเนี่ยอาจจะเนื่องมาจากหนึ่งนะมีคราบไขมันไปติดไปอะไรต่ออะไรใช่ไหมทำให้มันทำงานไม่สะดวก
ครับ อ่า ครับ อ่า
ปิดไปก็ไม่สนิทพอไม่สนิทเนี่ยไอ้น้ำย่อยมันก็จะกระชอกขึ้นมาใช่ไหมสามารถที่จะย้อนกลับขึ้นไปได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกล้างแล้วทำความสะอาดแล้วมันก็จะทำงานได้ดีขึ้นเหมือนท่อระบายน้ำต่างๆนะฮะ
ครับ ครับ อืม อ่า ถ้ามันหัก
พอมันดีขึ้น
ถ้ามันหักมันก็น้ำก็จะวิ่งไม่สะดวกครับ
ใช่ พอมันดีขึ้นปุ๊บ
อืม
เราก็อาการต่างๆเหล่านี้มันก็จะลดลง
อืม
อันนี้ตรงนี้ไปนี่เงื่อนไขในการที่ไปดีท็อกซ์
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็มันก็จะมี เป็นธรรมชาติของสมุนไพรหรือของฮับตุสดากับน้ำมันมะกอกอยู่แล้วนะว่ามันจะไปช่วยบำรุงตรงนี้บำรุงตรงนั้น
อืม
เราไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็นยาเป็นอะไรนะเราไม่อยากจะมองว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าการที่จะทำ
อืม ครับ ครับ
อะไรให้มันเป็นยาเนี่ยมันมีขั้นตอนเยอะแยะใช่ไหมฮะ
ครับ
มีขั้นตอนเรื่องของการดึงสรรพคุณของสารตัวนู้นตัวนี้ออกมาแล้วมารวมกันให้มันเป็นยาแต่ว่าเราทานเนี่ยเรามองว่ามันเป็นอาหาร แต่ว่าเป็นอาหารที่มันมีประโยชน์เฉพาะส่วนเฉพาะจุดที่สามารถที่จะเอามาเสริมอ่ะ
อืม อืม
สมมุติ คุณ ริสคีเนี่ย รู้สึกว่า เจ็บอาจจะเป็นตับหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะบางทีเรารู้สึกใช่ไหม
อืม
เราทานฮับตุสดาเข้าไป
อืม
น่าจะช่วยได้บ้างตรงนี้เราก็มองเนี่ยให้เป็นประโยชน์อย่างที่คุณริสกีบอกตอนแรกว่าทำให้มันเป็นมาตรฐานนะเราใช้ฮับตุสดาเราทานทุกวันของเรา
ครับ
ใช่ไหมเพื่อบำรุงสุขภาพของเราให้คงไว้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราป่วยประเด็นแรกก็คือ
อืม ครับ
หาหมอตรวจว่าร่างกายเป็นยังไง
ครับ
เสร็จแล้วเอานี้มาช่วยเสริมเอาฮับตุสดามาเสริมตรงนี้ตรงนู้นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ตรงนี้เป็นจุดที่ผมมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมากที่สุด
อืม
ส่วนยาเราก็ต้องทานตามแพทย์บอกถูกไหมฮะ
ครับ
ประมาณนั้น
อืมนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวแล้วก็ท่านใดนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพแล้วอยากจะพูดคุยในรายการนะครับกับคุณตั้มอามัดโมมินนะครับท่านก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ในตอนนี้
นะครับ
027354935 และในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับท่านที่สั่งซื้อฮับบะตุสซาวดะเนี่ย สูตรเข้มข้นเนี่ยนะครับ1กระปุก 1,800 บาทนะครับแล้วท่านก็สามารถที่จะเลือกได้เลยว่าท่าน4อย่างนี้ท่านต้องการอะไรนะครับ ฮับบะตุซาวดะนะครับ แบบน้ำมันชนิดแคปซูลนะครับ1กระปุกหรือเปล่าหรือท่านจะเอาน้ำมันบารากัสไซตูนหรือนะครับฮับบะตุซาวดะบดละเอียดผสมน้ำผึ้งหรือฮับบะตุซาวดะบดละเอียดผสมอบเชยซึ่งทั้ง4อย่างนี้ท่านสามารถที่จะเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับและท่านใดที่นะครับอยากจะให้เรามานำเสนอในเรื่องของสุขภาพอะไรท่านก็สามารถที่จะโทรเข้ามาบอกนะครับว่าในวันนี้อยากจะฟังในเรื่องของอันนี้อันนี้ซึ่งทางทีมงานก็จะได้ไปจัดเตรียมข้อมูลและจะได้เป็นประโยชน์กับท่านอย่างสูงสุดและเหนือสิ่งอื่นใดนะครับคุณผู้ชมครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดให้กับคุณผู้ชมได้ทราบโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตอนนี้นะครับก้าวทันแพทย์ ทำไมถึงบอกว่าก้าวทันแพทย์เมื่อสมัยก่อนนะครับเมื่อสมัยก่อนเราหกล้มเราเป็นไข้นะครับนิดหน่อยเราไม่ต้องหาหมอเพราะมีแต่หมอตำแยมีแต่หมอบ้านนะครับมีแต่หมอบ้านเราหายด้วยตัวของเราเองนะครับภูมิคุ้มกันคนสมัยก่อนนั้นดีนะครับและโรคภัยไข้เจ็บนี้ไม่ได้มีวิวัฒนาการเร็วเหมือนสมัยนี้แต่ในปัจจุบันนี้เมื่อวงการแพทย์ก้าวล้ำสมัยขึ้นนะครับพวกเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อโรคต่างๆมันก็ล้ำสมัยขึ้นเช่นกันดังนั้นในวันนี้นะครับจึงเป็นสาเหตุให้คุณผู้ชมต้องหันกลับมารักสุขภาพตัวเองไม่ว่าจะเป็นสุขภาพด้านร่างกายสุขภาพด้านจิตใจต้องควบคู่กันไปและในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับตอนที่เราเปิดเรื่องของรายการไปจุดแรกนั่นก็คือในเรื่องของสายตาเมื่อวานนี้ผมนำเสนอในเรื่องของสมองซึ่งสมองนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นสมองซีกซ้ายสมองซีกขวาในการทำงานของสมองนั้นมีการทำงานทั้ง EQ และ IQ ที่แตกต่างกัน เราจะบำรุงสมองอย่างไรนะครับไม่ให้สมองของเรานั้น เขาเรียกว่าหยุดการพัฒนาเราจะทำอย่างไรให้ลูกหลานของเรานั้นมีสมองที่พัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างเรื่อยๆนะครับและในวันนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องสายตาแล้วก็พูดถึงเรื่องกรดไหลย้อนนะครับและคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังลังเลใจผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอย่าลังเลเลยครับท่านกดโทรศัพท์ 027354935 แล้วท่านจะได้คำตอบว่าทำไมท่านถึงต้องกดเบอร์นี้หรือ 088-088-2493 หรือ 085-227-7005 นะครับสองเบอร์นี้ท่านก็จะได้คำตอบเช่นกันอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูดหรืออย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คุณอมัดได้พูดจนกว่าท่านจะได้ลองนะครับและในวันนี้ครับ คุณอมัดครับอยากจะให้ทางบังอมัดเนี่ยช่วยอธิบายนะครับและบอกถึงคุณสมบัติคุณประโยชน์ในฐานะที่คร่ำหวอดเป็นบุคคลที่คร่ำหวอดในเรื่องของฮับปะตุสซาดะเนี่ยมาช้านาน
ครับครับ ครับครับ
นะครับในเรื่องของฮับเข้มข้น
ครับอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะว่า กว่าจะได้ฮับเข้มข้นมา1กิโลเนี่ยต้องใช้ฮับตุสดา หลายร้อยถึงพันถึง 1 ตันแหละประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณริสกีเวลาเราสกัดน้ำมัน
อ่า ครับ
มันจะแบ่งออกมาเป็น 3-4 ส่วน
อืม
นะส่วนแรกจะเป็นกากหยาบกากหยาบเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเอาไปให้ไก่ไปให้แพะไปออร์แกนิกส์เนี่ยแหละใช้กากฮับตุสดาหยาบ
อืม อืม อืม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  อ่า
เอาไปใช้
อ๋อใช้ฮับปะตุสซาดะนี่กินเหรอฮะ
แพะ กินครับ
อ๋อ
แพะตัวเมียเนี่ยเวลาติดลูกนะพอคลอดลูกแล้วเนี่ยทานอาหารหรือทานหญ้าคู่ไปกับฮับตุสดาที่เขาไปให้ก็จะให้น้ำนม
อ่า ดีเลย
ดี
อืม
นี่เขาก็เอาไปใช้กันปัจจุบันนี้นะ ฟาร์มหลายๆที่นะครับเอาไปใช้แล้วก็ไก่
ครับ
มีพรรคพวกกันเนี่ยเอาฮับตุสซอดาไปแล้วก็ไปให้ไก่กิน ไก่เนี่ยปกติเขากินปลายข้าวกับรำใช่ไหมแล้วก็โรยฮับตุสซอดาไปด้วย
ใช่ครับ อืม นี่ผมเพิ่งรู้ไปบดละเอียดเหรอครับหรือว่ายังไงฮะ
แล้วเขา ใช่ไปมันเป็นกากที่มันบดอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เขาเอาไปให้เนี่ยแล้วก็ไข่ของมันเนี่ย เอามาทานก็เป็นออร์แกนิกอย่างหนึ่ง
อ
นะไข่ไก่ก็เอามาทานแล้วไข่ไก่มันจะไม่ได้มีสีเหมือนไข่ไก่ทั่วไปนะ
ืม ครับครับ อืมอืมอืม
มันจะออกคล้ำๆหน่อย
อ่ะออกคำครับ
อินชาอัลลอฮ์ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมขอเข้ามาให้เขาจะเอามาให้กินประจำ
คืออะไรฮะ
ไข่ที่มาจากไก่ที่ทานฮับตุสซอดะ
สีที่ค้ำๆผมต้องเรียนถามบางตั้มนิดนึงเป็นสีเปลือกไข่หรือว่าข้างใน
ครับ ข้างใน
ฮะข้างในไข่แดงหรือไข่ขาวฮะ
ไข่ขาวมันจะไม่ขาวสนิท
อ่าฮะ
มันจะมีสีออกน้ำตาลน้ำตาล
อ๋อนั่นไม่ใช่ไข่เสีย
ไม่ใช่ครับกินได้ปกติกลิ่นปกติแต่ว่าผมลองให้ลูกทานอยู่นะซึ่งเขาก็บอกว่ารสชาติมันก็แปลกไปแต่ว่ามันทานไปแล้วก็รู้สึกดีแหละเขาก็ว่ากันอย่างนั้นแต่อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวผมจะเอามาให้ลองก่อน
อ่าอ่าอ่า อืม
แล้วดูซิว่าเวลาเราทานแบบนี้ทานไปสักพักแล้วมันจะเป็นยังไง
อืม อืม
นะฮะ
งั้นคนลองคนแรกคงต้องเป็นผมแหละครับพี่ตั้มครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับ เนี่ยเขาไปให้ไก่กับแพะ
อ่าฮะ ครับ
ผมว่าอีกหน่อยเอาไปได้นะไก่แพะวัวนมวัวเนื้อเงี้ยลองทานดูใช่ป่ะอาจจะ
อืม อืม อืม
วัวแข็งแรงคนก็แข็งแรง
โหย ถ้าเป็นอย่างนี้ผู้ที่ ผลิตกุ้ง
อืม
ผลิตปลาเป็นฟาร์มกุ้งฟาร์มปลาอย่างนี้ก็สามารถที่จะเอาไป
เนี่ยผมกำลังวางแผนอยู่ปลาดุกเนี่ย ผมจะปกติปลาดุกเนี่ยก็จะกินพวกไส้พวกเศษเนื้อเศษอะไรด้วยใช่ไหมผมก็จะผสมฮับตุสดาโรยด้วยแต่ขุดบ่อปลาดุกไว้ เลี้ยงปลาดุกแล้วก็จะโรยพวกนี้หน่อย
อื
นะฮะเป็นปลาดุกออร์แกนิก
ม โอ้โหอัลฮัมดุลิลละปลาดุกออร์แกนิกเห็นไหมครับคุณผู้ชมในรายการ WHITESHOP.TV เราไม่ได้มีแค่เนื้อหาสาระในเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวเรายังมีเนื้อหาสาระในเรื่องของอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
มัน apply ใช่ใช่ครับ
ซึ่งเนี่ยฮับปะตุสซอดะอันเดียวนะคุณผู้ชมชิ้นเดียวนะคุณผู้ชมคิดสภาพดูนะว่า มันวาไรตี้มากเลย
ใช่
มันหลากหลายเหลือเกินนะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมได้บอกกับคุณผู้ชมหรือว่าคุณตั้มได้บอกกับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องการจะเรียกร้องให้คุณผู้ชมนั้นรักษาในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วนะครับซึ่งไม่มีใครหรอกครับปรารถนามีเงินเป็นแสนเป็นล้านรวยล้นฟ้าแต่สุขภาพแย่นะครับไม่มีใครปรารถนาแบบนั้นนะครับทุกคนปรารถนาที่จะมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงนะครับแล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวจนกว่าวันกิยามะฮ์จะมาถึงแต่ผมคงไม่รอถึงวันนั้นนะครับผมคงขอไปก่อนนะครับ
ครับ เดี๋ยวต่อให้นิดนึง
ครับอ่ะครับผม
แต่ก่อนนี้ผมเคยเอามาทำคุกกี้ด้วยนะพวกกากมันเนี่ยทำคุกกี้ผสมคุกกี้นะ
ฮะ ฮับปะตุโซดาเนี่ยนะครับ
ครับ
แบบเข้มข้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เอามาทำเป็นคุกกี้
คือไม่ใช่เข้มข้นตัวที่เป็นตัวที่ผ่านการสกัดมาแล้วรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
มันก็จะเจือจางหน่อยก็เอามาผสมคุกกี้ก็อร่อยดีนะฮะ
ขมไหมฮะ
ไม่ขมไม่ขมครับตุซอดาพอสกัดแล้วก็จะไม่ขมละแต่อาจจะฝาดฝาดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนี่คือกากหยาบเอาไปใช้ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีกากที่หยาบรองลงมาคือละเอียดขึ้นมาหน่อย
อืม อ่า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  อ่า อ่าครับ
ตัวนี้เนี่ยบางครั้งเราก็เอาไป ไปทำในเรื่องของสบู่
สบู่
นะฮะหรือไม่ก็ย้อนกลับไป เพราะว่ามันสามารถที่จะไปบดละเอียดได้อีกย้อนกลับไปแล้วก็ไปเข้าเครื่อง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเอากากส่วนนี้มาทำเป็นสบู่ที่พี่น้องได้ใช้กันนั่นแหละ
อืม
นะครับก็จะมีทั้งน้ำมันมีทั้งตัวผงที่มันเป็นสครับ ส่วนกากสุดท้ายเป็น
สครับตัวนี้นี่คือขัดผิวด้วย
ใช่
อืมครับ
ส่วนกากสุดท้ายเนี่ยละเอียดมากซึ่งเอามาใช้ตรงนี้แหละ
อืม
มันจะเป็นส่วนจะเรียกว่ากากก็ไม่ถูกนะมันจะละเอียดเหมือนน้ำมันเตาเลยจะเป็นข้นๆนะฮะ
ครับ อืมซึ่งเราก็เห็นอยู่ในนี้
ใช่ ผมเคยทดลองว่ามันละเอียดจริงหรือเปล่า
อืม
ผมก็เอามาเปรียบเทียบโดยที่ผมเอากากธรรมดาเนี่ย
อ่าครับ
มาบดผมมาบด จนละเอียดมากๆเลยนะแล้วก็กรองด้วยที่ร่อนแป้งอ่ะที่ร่อนไอซิ่งอ่ะ
อ๋อ
มันละเอียดแบบสุดๆแล้วล่ะ
ครับครับ
แต่ปรากฏว่ายังละเอียดสู้นี้ไม่ได้ เพราะตัวนี้เนี่ยมันจะ ตัวที่เราเอามาทำแยกต่างหากมันจะกลายเป็นว่ามันจะเป็นผงแห้งซึ่งพอเราผสมไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้ซึมเข้าไปในเนื้อ
อืม
ซึ่งต่างกับตัวที่มันเป็นเหมือน น้ำเขาเรียกน้ำมันเตาหรืออะไรสักอย่างนะ
อืมอืมอืม
ตัวนี้มันจะเป็นการที่มีกากซึ่งมีน้ำมันปนอยู่ในนั้นเลย
อืม
โดยตัวของมันเองไม่ได้มาผสมทีหลัง
อ๋อครับ อืมอืม
มันจะมีความเข้มข้นสูงนะฮะ
อืม
เวลาทานเม็ดเดียวนี่ทั้งวันอ่ะจะรู้สึกได้เกือบทั้งวัน
หมายความว่าไงฮะทั้งวัน
ว่า พอทานไป1เม็ดใช่ไหม
กระชุ่มกระชวย
คุณเวลาคุณทานอาหารน่ะมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นคุณยังรู้สึกแล้วเลยว่าเวลาลม
ตีขึ้นมา
มันตีขึ้นมาเนี่ยมันยังมีฮาบะตุซาดาอยู่เลย
อ๋อ
ซึ่งต่างกับฮาบะตุซาดาทั่วๆไปที่มื้อเดียวเนี่ยมันก็หมดละ
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะเนี่ยอันนี้มันถึงได้บอกว่ามันเป็นตัวที่เข้มข้นแล้วเราเห็นผลกับมันไง
คืออีกนิดนึงฮะอีก2นาทีจะหมดเวลาเดี๋ยวให้พี่ตั้มช่วยอธิบายในข้อเปรียบเทียบระหว่างตัวฮับปะตุซาดะเนี่ยครับน้ำมันฮับ
ครับ
100%เนี่ยกับฮับเข้มข้นเนี่ยเพราะมีหลายคำถามเหลือเกินครับที่ถามเข้ามาว่าอ้าวมันฮับเหมือนกันแล้วมันแตกต่างกันยังไง
อืม อืมอืม
หรือต่างกันแค่ว่าอันนี้ข้นอันนี้ไม่ข้นยังไงและสรรพคุณนี่มันจะเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อย่างที่บอกอะแรกๆอันแรกก็คือความเข้มข้นของมันแหละนะครับ
ครับ
ซึ่ง พี่น้องสามารถทาน1เม็ดหรือ ถ้าใครอยากลองทาน2เม็ดมันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะแต่ว่าพี่น้องจะได้มีความรู้สึกชัดเจนเลยว่ามันเข้มข้นกว่ากันอันนี้ประเด็นที่1นะฮะส่วนประเด็นที่2เนี่ยในเนื้อของฮัมตุซอดาเนี่ยมันประกอบด้วยวิตามินหลายๆอย่างซึ่งในน้ำมันสกัดอย่างเดียวมันไม่มีเช่นเรื่องของวิตามิน B อันนี้ที่เราทราบๆกันอยู่นะฮะวิตามิน B เนี่ยมันจะไม่ละลายคือมันอยู่ที่ตัวของเปลือกของมันแล้วมันจะไม่ละลาย เพราะฉะนั้นเวลาสกัดออกมาเป็นน้ำมันมันก็จะไม่มีวิตามิน B เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ตัวฮับตุซอดาเข้มข้นเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบตรงนี้แล้วก็วิตามินอื่นๆที่อยู่ใน ส่วนที่จะเรียกว่าเป็นจมูกของเมล็ดก็ได้นะครับ
อือฮึ
มี วิตามิน B หลายๆตัวมีเรื่องของสรรพคุณของมันที่จะเพิ่มได้ก็คือเรื่องของการ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเป็นไฟเบอร์
อ่า
มาล้างคราบเมือกมันตั้งแต่ลำคอลงไป
นี่คือเข้มข้น
ใช่แล้วก็เรื่องของริดสีดวงทวาร
ครับ อืม
ถ้าทานฮับดุสซาดะแบบเข้มข้นเนี่ยก็จะได้เพิ่มเติมในเรื่องของริดสีดวงผมดูซิในนี้มีบอกอะไรด้วย นะฮะมีเรื่องของหลักๆกันนะเรื่องของ นิ่วในถุงน้ำดี
อือฮึ
นะครับที่ ฮับดุสซาดะทั้งน้ำมันและเมล็ดเนี่ยจะช่วยได้
อืมอืมอ่าครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่เป็นตัวน้ำมันปกติพี่น้องทานอยู่แล้วถ้าพี่น้องจะหันมาลองตัวที่มันเป็นเข้มข้นเพื่อพี่น้องจะได้ทาน1เม็ดแล้วมีสรรพคุณเพิ่มขึ้นในเรื่องของทางแพทย์ทางยาอะไรต่างๆเนี่ยพี่น้องก็เลือกทานตัวเข้มข้น
อือฮึอือฮึ อืม อืม อือฮึ ครับ
ผมว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น
มันเหมือนกับหัวเชื้อใช่ไหม
มันเป็นหัวเชื้อประมาณนั้น
อืมครับแต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันบริสุทธิ์อันนี้ก็คือถูกสกัดออกมาแล้ว
นะครับ ใช่พี่น้องติดไว้ปกติถูกไหมแต่ว่าเรามีตัวนี้ไว้เวลา
ครับ
<coughs> ที่มองว่าอาการหนักๆหน่อยก็เอาขึ้นมาทานนะครับ
อืมครับ อืมครับวันนี้ก็สารพันปัญหาและประโยชน์ที่ท่านจะได้รับมากมายอินชาอัลลอฮ์ไม่มากก็น้อยนะครับในเรื่องของสุขภาพและในวันพรุ่งนี้ผมจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมเราต้องติดตามกันแต่ในวันนี้ครับเราหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์กับผมริสกีอับดุลลามานและคุณอามัดโมมินต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ WHITESHOP.TV อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์